นี่ไง
ในห้องแล้ว
โอ้ ฮันรวยครับ
โอ้ทำไมไอดีนี้รวยจังเลยล่ะเราอ่ะหืม
อืมไอ้
โอ้ยเพื่อนปิงเพื่อนปิงหรือใครปิง
ไอ้ดีไหนอะ
เราเอาทองมาดีกันดีไหมครับ <laughs> เพื่อสงสาร
โอ้ย
มันก็คงต้องเอา
ลบห้องนี่คิดดีไม่ได้เลย
เพื่อนเพื่อนก็แค่หลุดอ่ะเออเพื่อนก็แค่หลุดอ่ะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเพื่อนสิ
<laughs> คือไอ้นะ skin ทองทนายกับลักกี้กายนี้มานานแล้วข่าว
โอ้
ทองทนายกับทองลักกี้เกิดโรงงานห้องวี
เกิดทำไม ปรับภาพสูงไปเลยจังหวะนี้ท้าทายหน้ามืด
อยู่โรง ต้องอยู่โรงงานครับ
ใช่ เล็งวาร์ปแป๊บ
บึมเครื่องมึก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 โอ้ย
อุ๊ย
โอ้ชิตโอ้ย
อยู่โรงงานเด้อ
ผมอยู่โรงงานเหมือนกันครับ
อือหือ
วันนี้เล่นเล่นแรงอ่ะเจอแต่ด่านนี้แล้วก็เกิดอยู่ที่เดิมเลยนะเกิด
หมา วาย
อุ๊ย หมึกหมา เขารอด้วย อ๋อไม่นี่นะเขาอยู่ห่าง
เวรกรรม
อุ้ยหมา กิ้วกิ้วเข้าไปเลยกิ้วเข้าไปเลยกิ้วมีวาร์ปตรงนั้นจำ
น้องเมื่อกี้ เข้าไปเลย
รู้ใช่ไหมมีวาร์ปตรงที่พี่ชอบเปิดประจำ
ตรงไหน
อุ้ย นั่นแหละ
เข้ามาสิโอนั่นแหละ <chuckles>
เขาเจอแต่วาร์ปเขาหากิ้วไม่เจอไปแล้ว
ตามน้องอยู่
เขาตามไปแล้ว
นี่พี่พยายามช่วยกิ้วเต็มที่แล้วนะ
พี่เปิดผมเปิดวาร์ปให้แล้ว
ช่วยแบบไหนน้องยังไม่เห็นตัวพี่เลย
เปล่าช่วยพี่ช่วยปั่นพี่ช่วยปั่นเต็มที่
อ๋อ
ส่วนผมนี่ปั่นทั้งปั่นทั้งเปิดวาร์ปไปนิดนึงบางช่วง
อยู่แถวไหนอ่ะเดี๋ยวจะได้เปิดวาร์ปใหญ่ไปหาไม่ไป
เขาเขาอยู่
โอ้ no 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 no
เขาอ ยู่ซากครับซากประตูโรงงาน
ตอนนั้นน้ำหอม อยู่คนละอยู่คนละทิศคนละทางเลยอ่ะ
เธอแต่ละ หมดเต็มเลยครับแถวสามไม้
กิ้วอยู่
โอ้ยตายแน่เลยน้องอยู่มันจะก้น <chuckles>
กิ้วอยู่ประตู
อย่าปั่นปั่นปั่น
ตกตุยเย่เลย <chuckles> เอาหันหลงไปแล้ว
อ้าว
เย่
เข้าโรงงานต่อแล้วเออ <chuckles> โอเค
กิ้วอยู่ไหน
ถ้าจะเข้า warp standby รอที่ warp
อ้าว อ้าว
กิ้ววาร์ปเดิมไปเข้าวาร์ปไปเลย
เข้าไป เดี๋ยวไป stand รอที่ warp
เขาไม่เข้ากิ้วเขาดักเขาดักเขาดักเขาไม่เข้าเขาตีวาร์ปทิ้ง
ไม่เราเข้า โอ้โฮ ใครก็ได้บล็อกน้องหน่อยน้องว่าน้องร่วงเลย อืม
อ้าวไม่ทัน อ้าวเดี๋ยวนะ
ห้องวีห้องวีห้องวี
กิ้วกิ้วว่าพี่ลอยกลางอากาศเห็นเปล่า
อ้าว เสียดายเพราะน้องมีน้ำหอมคือน้องเข้าวับน้องสามารถ cancel เงาตัวเองได้ลงห้องวีจริงๆด้วยโอ้
แหลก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 
ไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรมีคน
ด่านเนี้ยผมมีจุด warp hack อะ
แต่นี้เขาแฮกเก่ง ห้องวีห้องวีอย่าได้หาขึ้นไปรอข้างบนฉัน
ฮันรออยู่อีนี่นะ
เออ
ปั่นไปเลย
อ่านอยู่ ช่วยเต็มที่แล้ว
รอสักครึ่งนึงก่อนโอเคลงไป
อือหือ
โอเคไปกิ้วตรงนี้แหละ
คนโดนดึง
วับใหญ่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 โอ้ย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 แหลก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 
กิ้ว อู้มองจากไกลๆมันเห็นยังเห็นเป็นออร่าเลยอะพี่ มองเห็นเป็นเส้นเส้นออร่าลงข้างล่างเลยครับเส้นเป็นออร่าลงข้างล่างเลยเมื่อกี้สวยมาก
เอ๊ะ
โอ้ยปีนขึ้นปีนขึ้น
มามามา ฮิวมาฮิวมาฮิว
แหลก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 โอ้ยโอ้ยน้องว่าน้องปรับภาพลง
เดี๋ยวนะวับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอเค
ฮิวอยู่
มีเสียงกันนะประเด็น
อ้าวเดี๋ยวนะกิ้ว
ได้ยินเสียง
กิ้วมานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กิ้ว
ก็กูเข้าวาร์ปมา
น้องย้อนน้ำหอมน้องย้อนน้ำหอม
น้ำหอม อยู่คนละทิศคนละทางเลยอะ
เธอแต่ละ อ๋อ
สักพักหนึ่งฮันเดินมาวงแตก
วงแตก
น้องเก่าเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วพี่ก็ไปยูน้องอีกรอบหนึ่ง
โอเคเกือบเข้าไปแล้วเกือบเข้าไปแล้ว
อ้าว
เกือบเกือบเกือบไม่แฝงฟรี
ไปหา
ใช่ครับเกือบเป็นของ
ต้องไปหาของกิน โอ้ชิตโอ้ย <laughs> โอ้ชิต
อุ้ยกิ้วกิ้วโดนจ่าเอกกับมัน
อะไรวะเนี่ย
ออกเครื่องให้หน่อย ออกเครื่องให้หน่อยแน่ มาช่วยหน่อยนักบวชหญิงคนนั้นมาช่วย
ตายแน่น้องว่าน้องตายแน่
กำลังไปช่วยปันเอ้ยกิ้วเปิดว่าแฟมกิ้วดีกว่า
หน่อย
โอเคไม่
โอ้ยไม่
ไม่
ต้องแล้ว
ได้อะ
เขามีไทยเขามีไทย
โอเค พี่ต้อง
ไป
80
พี่
โดนหรือโซนเครื่อง
แล้ว ก็อยู่ตรงนี้เลย
ไปติดเก้าอี้เลย
ใช่
ฉันไม่
ก็ได้
ว้าไปดีกว่าก็ได้นะ เปิดเลยแล้วกัน เลยแล้วกันคนนั้นก็รับจบไปนะ รับจบไปนะครับ
นี่ มันจะตีหนวดให้ได้เลยอะพี่
เดี๋ยวเปิดสามวาร์ปทิ้งไว้แบบนี้เลยแล้วกันนะ
ลาก่อย
เฮ้ย
อ๋อ
เอางี้เลยเหรอเฮ้ยทำไมแบบนี้ล่ะเฮ้ยทำไมรับจบวะ
ใช่ครับ
<chuckles>
อย่างนี้เลย
ไม่ไม่เอาไม่รับจบสิเราอะไม่
พลุมาจากไหนอะเมื่อกี้เนี่ยน้องอยากรู้เดี๋ยวนะ
ของของเจ้าแต่งศพหรือเปล่า
ไม่อะมันตั้งศพอยู่หน้าประตูเมื่อกี้พลุติดอยู่ตรงกลาง map น้องงงว่ามาจากไหน
อ๋อพี่ไม่มีอีโมดจุดพลุ
อืม
เอ้ยหรือเปล่าหรือว่าทำ ตอนผมได้82เปิดกล่องอ่ะมันก็มีนั้นด้วย
รับจบ
อ๋อใช่ๆน้องเปิดกล่องโอ๊ยแล้วหันรู้พอดีว่าเราเปิดกล่องนี่ไง
พุขึ้นอ่ะ
<chuckles>
พี่วินนี่ไม่
ทำไมเป็นคนรับจบล่ะ
ว้ายประตูผม
มา
เขาไล่ออก
เดี๋ยวนะยังไงดี
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเลยเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่แต่เขาอยู่ใกล้อยู่เขาแค่เดินกลับมาเขาก็ถึงแล้ว
โอเค
<laughs> พี่วินนี่
เอาไปเลย เป็นคนรับจบอีกแล้วอะไม่เข้า
<chuckles>
<laughs> คิวไม่นะพี่
ไม่น่าไปกดหนวดให้ <laughs>
<laughs>